สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในช่อง Pero Chanel กันอีกแล้วนะครับเอ้ยอีกแล้วได้ไหมเนี่ย วันนี้นะผมจะมาอัปเดต ID นะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาอย่างยาวนานแสนนานเลยนะครับเพราะว่าผมติดเรียนติดสอบหลายอย่างเลยนะครับนี่นะ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องตอนปกตินะครับก็ 421 เนื้อเรื่องแร็กนาร็อกนะครับ 95 นะครับแล้วก็ สำหรับอีกเนื้อเรื่องนะครับก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็คือแบบผมแบบติดหลายอย่างเลยนะทั้งติดเรียนติดสอบเลยนะครับ ส่วนพลังบัญชีนะครับก็จะเป็น2.7 ล้านนะครับถึงกลุ่มดาว งูนะครับ เราจะอัพไปก่อนเลยตรงนี้นะ คือยังไม่ปลดล็อกกลุ่มดาวหมีนะครับ ถ้าปลดล็อกแล้วมันจะแบบมีให้รีอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็มาเอลนะครับผมได้มาแล้วนะ โดยใช้เพชรไปทั้งหมด420นะครับ นี่นะครับมาเอลธาตุแสงของเรานะ แล้วก็ตัวของ ถ้าไม่ตายนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มากาเลตด้วยนะครับแล้วก็เซลดิตเฟสนะ แล้วก็คิวแซนะครับผมได้มาจากไอ้ตู้ใหม่เลยนะตู้มาเอลนะ คือแบบดีมากอะทุกคน ได้มาแบบตั้ง4ตัวแบบสำคัญเลยอะ เฮ้ยเซลดิต ulti ยังไม่ตันนี่นะ เราอัพให้ตันไปเลยนะทุกคน5แล้ว ช่วงนี้นะครับอยากให้ทำคลิปอะไรนะก็แบบสามารถบอกมาได้เลยนะครับ เพราะช่วงนี้ผมแบบ บางทีก็มีเวลานะครับบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะทุกคน นี่นะเซลดิตเฟสนี่ได้มาแหละ หลังจากที่แบบอยากได้มาก มาการเลตด้วยตัวสำแบบอย่างสำคัญอะ แต่ดันไม่มี นี่นะแล้วก็ตัวที่ยังไม่ได้นะครับคิวแซกผมยังไม่ได้เลยนะ แต่ผมว่าจะแบบเก็บเพชรรอตู้ collab อะไอ้คอลัมโบอะ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัววัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมจะ craft ของคิงดีไหมอะแต่มันดีแบบสำหรับ PVP ใช่ไหม ผมไม่รู้ไงก็เลยยังไม่ craft ไปก่อนนะ แล้วก็ตัวของ เฮ้ยผมเรียงตามระดับพลังต่อสู้ไปก่อน ผมจะมาให้ดูชุดแฟร์กันเลยนะครับแต่ละชุดเลยนะ นี่นะป่าของเรานะครับชุดเต็มแล้วนะสำหรับชุดนะแล้วก็มือยังขาดหนึ่ง แล้วก็หัวนะยังขาดอีกหนึ่งนะครับ อัพไปเลย คือแบบเราจัดชุดแบบเต็มที่อ่ะทุกคนใช้เพชรซื้ออ่ะ แล้วก็ดัดนะ ก็พอๆกับป่าเลยแต่ไม่มีไอ้ส่วนหัวนะ เดียนเน่ก็ประมาณนี้เลยนะครับอัพไปก่อนเลยดีกว่า ผมอยากรู้ว่าแบบตัวอะไรมันจะ collab มานะ ฮาริสแสงนะชุดก็เต็มนะครับ เต็มแค่ชุดนะแต่หัวแล้วก็อาวุธไม่เต็มนะ ดัดมืดนะครับ คือมันจะเสริม stat นะทุกคนไอ้สำหรับชุดนะ เป็นส่วนที่สำคัญอยู่ นี่นะครับแต่ละตัวนะ บันแลกนะครับแล้วก็ มาร์กาเร็ตนะ ตัวที่ผมอยากได้มากแล้วก็ได้มาแล้วนะ มันดีสำหรับแบบบอสกิลอะไรพวกเนี้ยนะ บอสกิลแล้วก็แบบอีเวนต์ต่างๆเลยนะ สำคัญมากมาร์กาเร็ตเนี่ย เอทาลอซ่านะครับ บันแลกนะ เฮ้ยทำไมซีเอ๊ะ ชุด อ๋อชุดเอาถูกแล้วนี่ ตอนแรกผมคิดว่าชุดผิด ชุดถูกแล้วนะครับ คือแบบทุกคนเป็นไงบ้างช่วงนี้เป็นไง ได้มาเอลกันไหมทุกคนเกลือไหมเกลือไหม นี่นะคิงแล้วก็เดียนเน่ว่ายน้ำนะ คือเดียนเน่ว่ายน้ำนะมันจะดีมากสำหรับตีบอสลอยนะครับ หรือว่าไอ้บอสต้นกำเนิดอะนะมันดีมาก ถ้าแบบอัพตันอาวุธตันอะ แนะนำเป็นเซตเลือดโล่เลยนะนี่ป่าเป็นไง ผมมีชุดละชุดอะไรนะชุดหิมะปะ ตอนนั้นที่มันรีมาขายแบบเห็นแบบเท่ๆดีก็เลยซื้อมานะ นี่โอเบนอสเซลดิต แล้วก็อัปเดตต่อไปนะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมจะมีรูทเชลตัวใหม่มานะเป็นรูทเชลธาตุ สีเขียวนะครับ นี้ก็ประมาณนี้เลยนะ ผมไปเร็วๆเลยนะ คิงบัน แล้วก็จะมี final boss มาใหม่นะทุกคนเป็น ก๊อกซีเนียแล้วก็โดนะครับ มีแจกชุดด้วยนะคืออย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะแจกชุดเลยนะ rerun นะ rerun เฮ้ยชุดนี้เรามีเฉยเลยเท่นะเนี่ยเท่ ตอนนั้นแบบลดราคาแล้วน่าจะซื้อมา นี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะ เราจะพาไปดูส่วนของ นี่นะเราเปิดไป420นะ เรามาดูส่วนของตู้กันอันนี้แล้วก็เปิดไป 330นะครับ
こうして一緒にいられるだけで私は幸せなの。
ใช่ไหมก็ประมาณนี้เลยนะ ตั๋วดองอะไรพวกนี้ก็ยังแบบพอมีอยู่นะพอมีอยู่ เอาวันนี้135เลยอย่างเยอะ เราจะพามาดูกันนะทุกคนในส่วนของ เขาวงกตนะคือ เรายังไม่ผ่านไอชั้นสุดท้ายอะไอชั้นอะไรนะ มาเอลที่แบบสั่นกระดิ่งอะอย่างแรงอะ เนี่ยยังไม่ได้30เพชรนะแต่ส่วนอื่นคือได้ไปหมดแล้วนะ นี่นะครับเอ้ยเรามารับอันนี้ก่อน สงครามบอสนะก็ตีไปหมดแล้วนะ สำหรับไอ้บอส90นะหรือว่าบอสเบลมอสนะเราก็ ตีไปได้ถึงระดับประมาณ Extreme นะแล้วก็บอส100ก็ประมาณ Hard ถึง Extreme นะครับแต่ Hell ยังแบบไม่ค่อยไหวนะ นี่นะเราจะแนะนำเป็นทีมของมาเอล มาการเร็ต ทามิเอลแดงนะแล้วก็ เป็นตัวของอลิสแสงเลยนะครับ ส่วนบอสสงครามสัตว์อสูรนะครับคือเราผ่านแค่บอสนกนะ อันนี้แบบเห็นแบบ ช่องดาเนะ Channel อ่ะเขาใช้ทีมนี้ก็เลยแบบลองมั่ง แต่ตัวผมไม่อึดพอ ก็เลยจะใช้เป็นทีมเดิมนะก็จะเป็น ป๋าแสง เดียนนี่ ดัตมืดดัต3,000 ปีนั่นแหละแล้วก็เป็นตัวของ ไอตัวอะไรนะแบบ เป็นตัวของมิเกลด้านะครับใช้สำหรับฮิวนะ มิเกลด้าแล้วนะยังไม่ได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์เลยนะ แล้วก็เหมือนแบบมีข่าวหลุดมาว่าใช่ปะว่าแบบมิเกลด้าตัวใหม่จะมา เห็นแบบเป็นแบบตัว buff สายโจมตีอะไรสักอย่างแหละใช่ไหมทุกคน ผมนี่ข่าวหลุดมาเลยนะ แล้วก็บอสอื่นยังตีไม่ไหวนะคือยังไม่เคยลองนั่นแหละ PVP นะครับก็ ช่วงนี้ก็เล่นชั้นสูงบ่อยนะก็เลยไปถึงแพลตินัมเองนะ เพราะแบบช่วงนี้แบบ ติวหนักมากทุกคนติวแบบจันทร์ถึงศุกร์เลยอะ แล้วก็สามัญก็เป็นแชมเปี้ยน5นะครับ เพราะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ เอาเป็นทีมนี้แหละ แล้วก็สำหรับไออะไรนะวิวาทครั้งใหญ่ใช่ปะ วิวาทครั้งใหญ่นะครับก็ เราอยู่อันดับที่ 6,190 นะครับ ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะอันนี้นะ แล้วก็ตัวของหอคอยนะครับ ก็ถึงขั้น3นะครับใครรู้บ้างอะว่าแบบขั้น3มันต้องแบบเอาตัวอะไรมาลงอะผมลงไม่ผ่านสักทีอะ มีใครรู้ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ แล้วก็เราไปลงเตรียมกันเลยเอ๊ะอย่างเดียว เราจะมาให้ดูคลังกันนะครับคลังเก็บของนะ ว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะ โอ้โหมีตัวรีเยอะมากแล้วก็เป็นตัวของอัพอุปกรณ์นะเยอะมากๆเลยแหละ ขายไปก่อนเลยนะ อยากได้เงินนะครับตอนนี้ขาดแคลนอยู่นิดนึง แล้วก็อย่าลืมไปทำ quest ใหม่กันด้วยนะทุกคนนี่นะ ไอ้ quest เนี่ยไอ้เทศกาลประดับตุ๊กตาเนี่ย ไปทำ quest ใหม่กันด้วยนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับการอัปเดตนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย อยากให้ทำคลิปอะไรนะ คอมเมนต์มานะครับ